อ่านี่ของกาแฟ coffee เนาะ coffee coffee tea อ๋อ coffee coffee เป็นร้านกาแฟ ที่ผมมานั่งกินนะครับกาแฟของพม่าเขาทำยังไง ใส่นมลงไปหวานเลยครับ ก็ได้ครับ อ๋อร้านนี้ใช้กาแฟแบบดั้งเดิมครับ ไม่ใช่ครับเนส แล้วก็ใส่นมลงไปเขาจะทำอย่างนี้ นมจืดแล้วก็ใส่น้ำร้อน อ๋อกาแฟร้อนเป็นอย่างนี้ครับ ก็MrHotsiaครับ อยู่ที่ เมือง Dawei นะ ประเทศพม่า มาเดินเล่นตลาดเช้าเสร็จผมก็ กลับมาเดินกลับที่พักนะระหว่างทางก็ กินกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งเมื่อกี้ได้กินฟรีครับ เพราะว่าเขาไม่มีตังค์ทอนแล้วมีอีกคนหนึ่งนั่งกินอยู่ด้วยกันจ่ายตังค์ให้ครับผู้หญิงมาจากตลาด ระหว่างทางเดินกลับพักก็ นั่งพักแล้วก็กินกาแฟต่ออีกหน่อยนะครับ นี่ครับหน้าตาของกาแฟ ร้อนของพม่าจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าปาท่องโก๋ก็ต้องยาวๆแบบนั้นนะฮะ คงไม่ต้องชิมให้ดูนะครับ รสชาติก็ หน่อยก็ได้ครับเผื่อใครที่อยากดื่ม MrHotsia ชิมนะครับ ก็อย่างว่าครับหวานๆแล้วกาแฟมันก็เป็นผงแปลกๆเหมือนกับมันไม่ละลายสักอย่างแต่ว่าออกหวานมากเลยครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีกะหรี่ปั๊บที่ผมรู้จัก แต่อีกอันหนึ่งสิครับมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะลองชิมดู อ๋อรู้แล้วครับ มันก็คือเป็นโรตีทอดน่าจะประมาณนี้ครับ เอาละไหนๆก็ไหนๆละดูวิถีชีวิตของ เอ่อชาว Dawei นะครับตอนเช้า ซูมให้ดูแล้วกันครับ 啊，没关系，没有。都要的那些，这里就。